ยินดีต้อนรับสู่การทดลองเรียนฟรีครับมารู้จักกันก่อนพี่ชื่อตึกครับอนวัตกล้วยไม้ณอยุธยาพี่เป็น ติวเตอร์นะครับโรงเรียนนี้แหละ 2BEE school of art เป็นคนที่เขียนหนังสือที่น้องเห็นอยู่ข้างๆนี้แหละเนี่ยคือเป็นคนที่เขียนหนังสือพวกนี้ทั้งหมดแล้วก็ ที่เราเคยไปตื่นมาติวก็มีพวกตื่นมาติวรายการที่เราเคยไปนะครับก็อาจจะนานแล้วล่ะนะฮะ วันนี้ก็ขอยินดีต้อนรับสู่การทดลองเรียนฟรีทดลองเรียนฟรีเรามีทั้งหมด3คลิปนะครับ มีทั้งหมด3คลิปอยากให้ดูครบทั้ง3คลิปนะครับเป็นคลิปการอธิบายระบบการรับเข้านั่นคือคลิปที่1อันที่2นะครับคือข้อสอบตัวอย่างข้อสอบที่เป็นข้อทฤษฎีและตัวอย่างแล้วก็คลิปที่3ตัวอย่างในข้อปฏิบัติแต่เราเอามาได้แค่บางส่วนนะครับยิ่งงั้นมันจะยาวเกินไป โอเค อ่ะเรามาดูกันนะครับว่า เราจะต้องมีอะไรกันบ้างนะครับในคลิปนี้เป็นคลิปที่เราจะแนะนำการระบบการใช้งานนะครับของการทดลองเรียนฟรีของการใช้ระบบของ Facebook นี้นะครับวิธีการแรกนะครับคือ1น้องต้องเข้าไปที่ Facebook นี้ก่อนถูกไหมอ่ะเราเข้าไปที่ Facebook นี้ก่อนซึ่งตอนนี้น้องเข้ามาแล้วถูกต้องไหมแล้วก็ลองมาดูกันนะครับให้น้องเข้าไปที่ Facebook ตัวนี้นะครับแล้วน้องก็ นะครับ เข้าไปใน Facebook หน้าแรกนะครับแล้วก็กดไปที่คำว่าเพิ่มเติมนะครับนะตามในรูปเลยนะ เพิ่มเติมนะครับพอน้องกดคำว่าเพิ่มเติมได้เสร็จปุ๊บ น้องนะครับมันจะมีตัวเลือกขึ้นมาหาน้องนะครับตัวเลือกที่ขึ้นมาหาน้องเนี่ยมันจะมีพวกงานกิจกรรมสื่อไฟล์อะไรพวกนี้นะครับให้น้องกดไปที่คำว่าสื่อนะครับ สื่อนะฮะมันก็จะขึ้นนะครับ มันก็จะขึ้นให้น้องเลือกนะครับเป็นอัลบั้มรูปนะเป็นรูปภาพวิดีโอและอัลบั้มต่างๆเราต้องหาอัลบั้มนี้ให้เจอเพราะว่าพี่พยายามทำ ลิงก์ไว้ในนี้ทั้งหมดนะครับ อ่ะพอเราเข้าไปอยู่ในคำว่าตัวรูปภาพนะฮะให้หาคำว่าอัลบั้มโอเคป่ะหาคำว่าอัลบั้มอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะฮะพอน้องกดเข้าไปหาคำว่าอัลบั้มเสร็จปุ๊บนะครับ น้องจะเห็นตัวเลือกมากมายที่เกิดขึ้นในคำว่าอัลบั้ม ซึ่งเวลาถ้าพี่มีอะไรดีๆนะครับพี่ก็จะเอามาวางไว้ในอัลบั้มตัวนี้นะครับพี่จะทำเป็นสารบัญอยู่ในอัลบั้มตัวนี้คราวนี้น้องก็ลองเลือกได้เลยครับพอเรากดเข้าไปที่อัลบั้มนะครับมันก็จะเกิดขึ้นมากมายนะครับเช่นมี รวมคลิปการทดลองเรียนฟรีทำเนียบรุ่นของเราคำถามต่างๆอะไรที่เขางงๆแล้วพี่ แล้วเขาถามมาแล้วพี่คิดว่ามันโอเค พี่ก็จะไว้อยู่ในนี้นะครับ ก็เข้าไปดูนะฮะหรือรายละเอียดต่างๆ ที่น่ารู้ของโรงเรียนของเรานะ เสร็จปุ๊บนะ น้องก็เข้าไปนะครับ ทุกคลิปจะทำเป็นแบบนี้กันหมดนะครับ คราวนี้คลิปนี้เราสนใจที่การทดลองเรียนฟรี นะครับ พอเรากดเข้าไปในทดลองเรียนฟรีนะ น้องกดเข้าไปในทดลองเรียนฟรีปุ๊บมันก็จะขึ้นนะครับ รูปภาพมากมายนะฮะในทดลองเรียนฟรี พอน้องเห็นปุ๊บเนี่ยนะครับ น้องก็เลือกดูเลยนะ ทดลองเรียนฟรี สมมติพี่กดคำว่าคลิปทดลองเรียนฟรีไปนะ คลิกไปเรียบร้อยปุ๊บนะฮะ อ่ะมาดูกันต่อนะครับ เวลาน้องสังเกตดีๆก่อนว่า พอเรากดไปที่คลิปทดลองเรียนฟรีแล้วเนี่ยนะฮะมันจะมีลิงก์ข้างๆอยู่ มันจะมีพวกลิงก์ข้างๆอยู่ น้องกดตามลิงก์นั้นไปเลย แต่หน้าแรกที่พี่ยกให้ดูเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเอกสารที่ดาวน์โหลด โอเคป่ะ อันเนี้ยเป็นเอกสารที่ดาวน์โหลดนะครับของการทดลองเรียนฟรี นะครับ มาดูกันต่อนะครับ พอน้องกดเข้าไปใน ลิงก์ดาวน์โหลดของทดลองเรียนฟรีปุ๊บนะครับ น้องก็เจอเอกสารดาวน์โหลด ซึ่งจริงในนี้มีหน้าเดียวเอง ไม่ได้เยอะไม่ได้แยะมากมายนะฮะดูได้เลยนะ เสร็จปุ๊บนะครับ ขอกลับมาที่หน้าเดิมก่อนนะ กลับมาที่หน้าเดิมที่มันมีรูปเยอะๆว่ามีทดลองเรียนฟรีคลิปที่ 1 คลิปที่ 2 คลิปที่ 3 เลือกมาสักหนึ่งคลิปครับ เลือกมาสักหนึ่งคลิป สมมุติในที่นี้พี่เลือกไปที่คลิปที่ 1 นะครับ พอคลิปที่ 1 เสร็จปุ๊บนะครับ เลือกคลิปที่ 1 นะครับ แต่แม่งขึ้นคลิปที่ 2 โอเคนะครับ โอ้บ้าบอคอแตกบ้าบอบ้าบอนะฮะน้องก็ดูตามลิงก์เหมือนเดิมครับ ลิงก์จะอยู่ข้างๆนะครับ ถ้าเป็นในโทรศัพท์ก็อาจจะอยู่ข้างล่างนะครับ ดูได้เลย กดไปเหมือนกันครับ พอน้องกดเข้าไปในนี้เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นเจอคลิปเราแหละนะครับ ซึ่งพอน้องเจอคลิปเราเสร็จปุ๊บเนี่ย น้องบางคนเนี่ยถ้าชัดก็โอเคไป แต่บางคนเขาไม่ชัด คือมันเป็นอย่างนี้นะครับ เล่าให้ฟังก่อน ว่าทำไมชัดหรือไม่ชัด คือบางทีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวอินเทอร์เน็ตของน้องด้วยที่ว่าตัวเครื่องในระบบของน้องเนี่ยเขาประเมินมาว่าเฮ้ย ความเน็ตมันไม่แรงเน็ตมันไม่อะไรพวกนี้นะครับ แต่น้องสามารถจะบังคับความชัดมันได้นะครับ โดยการนะฮะอ่ะกลับไปดูนะครับ น้องไปดูครับตรงจอนะครับ ริมสุดนะฮะริมล่างสุดนะครับ น้องจะเห็นนะครับ มันจะมีคล้ายๆรูปน็อตนะ น้องกดไปที่รูปน็อตรูปนั้นนะครับ พอน้องกดเสร็จปุ๊บนะฮะน้องจะเจอนะครับ มันจะขึ้นมาให้น้องเลือกคุณภาพต่างๆนะครับ ว่าน้องจะเอาคุณภาพภาพเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าถามพี่นะครับ 360 เป็นต้นไปเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วใช้ได้แล้ว แล้วแต่น้องนะครับเอาตามความเหมาะสม แต่ถ้าประมาณ 240 อาจจะแตกได้ นะครับ เอาตามความเหมาะสมที่น้องคิดว่าเอ้ยโอเค น้องชอบ เลือกใช้ได้เลย โอเคไหมฮะ นี่คือระบบของการทดลองเรียนฟรีนะครับ ว่าใช้งานกันแบบไหนแบบไหนแบบไหนยังไงนะยังไงดูคลิปเหล่านี้เสร็จปุ๊บฝากแนะนำเพื่อนฝูงด้วยนะ ขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์ นะครับเสียเวลาดูเรา อ่ะตรงๆนะครับ ก็ฝากให้เพื่อนฝูงครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็เข้าไปดูในอัลบั้มเหมือนเดิมนะฮะใครสนใจอะไรยังไงก็โทรติดต่อมาได้เลย ถ้าน้องชอบน้องชื่นชอบ พวกเราติดต่อมาได้เลย เรามีทั้งการสอนสดระบบออนไลน์นะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับหนังสือ หนังสือสามารถจะหาได้ตาม C1 Book ทั่วไปนะครับ โอเคครับ ครับผม สวัสดีครับ